แบตหมดเหรอ
ไม่ใช่ไอ้หูฟังมันมีปัญหาได้แล้วตอนนี้ได้แล้วเข้าได้
โอ้ ฟังมีปัญหาหรือว่าคนมีปัญหา
หรืออยากมี
กลัวครับยอมครับยอม
เดี๋ยวร้อนมากเลยแป๊บนึง
ผมไม่สู้ผู้หญิงครับ
ก็ลองมีปัญหาดูสิ
ไม่ ครับไม่สู้ผู้หญิงครับ ถ้าสู้ผู้หญิงเถียงผู้หญิงแม่ตบกระบาลครับ
กูเธออันนี้สวย นี่
สรุปคุยคูเตอร์ทิ้งเป็นลูกกำพร้าเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเดิ
ได้ละ
นตลาดกับแม่จินเหรอ
เดินตลาดกับแม่จินตราคุณราบ กำลังหาชุดแดนเซอร์เนี่ยหาชุดแดนเซอร์แบบไปใส่เวลาที่แบบรับเชิญอ่ะ
เปรี้ยว
ที่แบบรับเชิญ
แบบเปรี้ยวจี๊ดอะสัน
แต่ว่ามันก็ได้แล้วส่วนหนึ่งแต่จะแบบซื้อไปเรื่อยๆเพราะว่างานรับเชิญมัน งานเสียแปงอ่ะ ไม่อยากให้มันซ้ำอ่ะ
นางเอกเขาเป็นคนทุ่มเทมากนะครับแต่ละงานน่ะเขาอยากปรับเปลี่ยนลุคของแดนเซอร์แล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ด้วยแต่เราอุบไปก่อนนะครับกับการที่ทำโปรเจกต์ของวงแพรวพราวเนี่ยแหละแล้วก็ซันก็เลยแบบยื่นข้อเสนอตรงนี้ไปนางเอกแล้วเอ้ยอยากทำอยู่แล้ว และให้คนในลูกวงอ่ะ
พรุ่งนี้มีอะไรนะ
ให้คนในลูกวงนั้นได้ทำด้วย ได้มีงานตรงนี้ด้วยเพราะหนึ่งทุกคนต้อง มีกินมีใช้หมดเหมือนลิเกซันต้องมีกินมีใช้ต้องนึกถึงเขาด้วย
แต่ก่อนคือเขาแต่ก่อนเขาจะเอาแค่เราใช่ไหมล่ะรับเชิญแค่สองคนเขาจะแบบ ไม่เอาแดนเซอร์ไม่เอานักร้องไม่เอาดนตรีอย่างเงี้ยแต่ว่าแพรก็แบบ อยากให้ทีมงานเราไปด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ขอเอาทีมงานเราไปได้ไหม เราจะได้แบบเผื่อมีงานเผื่อมี story อะไรเราจะได้ซ้อมกันเลยโดยที่ไม่ต้องรอว่าแบบ ต้องรออย่างเงี้ย
คุณต้องซ้อมนะคุณอย่าไปให้ผมคิดหน้างานเดี๋ยวหาว่าผมวางแผนอีก ที่หลังต้องซ้อมมันก่อนนะต้องซ้อมก่อนแล้ว
แล้วก็ต้องคิดด้วยนะว่าพรุ่งนี้อะไรยังไง
พรุ่ง นี้สนุกสนุกเลยแบบอยากให้ทุกคนที่มาหน้างานแบบ
นะคะ
มันมีแดงมันมีแดงอะไรสอง
ใส่เสื้อแดง
แดงเลือดสองแดงสดสองใช่ไหม มันแดงเลือดแล้วก็แดงสด เอาบ่
ล่าสุดผมซื้อเสื้อฟุตบอลใช่ไหมแล้วก็ซื้อเสื้อฟุตบอลให้นางเอกนี่ผมเจอนางเอกเตะบอลแล้วนะ
แดงเลือดสองแดงสดสอง นะ
บอกว่าเดี๋ยวซื้อเสื้อให้นางเอกแบบบางคนแบบเห็นซันแบบซื้อเสื้อฟุตบอลให้นางเอกอะไรเงี้ย
ซื้ออยู่ไหน
เขาบอกเดี๋ยวเจ้านางเอกเตะบอลแล้ว
ได้ เอาแดงสด
มันมีแดงสดสองแดงเลือดสอง
ก็เอาสองก่อนอยู่ข้างหน้าก็มี
ในระหว่างนี้ก็ดูนางเอกพลางๆไปนะครับ
อยู่ข้างหน้าก็มี ใช่มีเอาไปสองก่อน ไม่เอาไปสองก่อนเดี๋ยวมันไม่พอเอาไปสองก่อน เท่าไหร่ เท่าไหร่คุณเตอร์
300
ลดได้ไหมอ่ะสองตัว ต่อไม่เก่งเลย อ่ะ เอา
สรุปใช่ห้วยขวางไหมตอบก่อนใช่ปะ
อะไรนะ
สรุปใช่ห้วยขวางไหมตอบก่อน
ใช่ทำไม ก็รู้อยู่แล้ว ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ที่นั่งกับน้องก้อยปะที่ไปนั่งชิวๆกับน้องก้อยวันนั้นปะ
ได้
อ๋อ
ทำไมรู้ดีจังเลยอ่ะ
น้องก้อยบอกครับ
รู้ไปทุกเรื่องอ่ะ
น้องก้อยบอก
อ๋อ เหรอ
น้ำไอ้นี่อร่อยมากนะที่เป็นแบบเป็นรูปเพนกวินอ่ะ
เหรอ
ใช่
พูดอะไรนะ
รูปเพนกวิน
อันกิน
ทางที่ลานจอดรถอะทางเดินไปลานจอดแล้วก็โคตรยำอะไรสักอย่างอะ
ห้วยขวางเหรอ
ใช่ใช่ทางที่เราจะไปลานจอดสมมติเลยร้านชิวไปใช่ไหมแล้วก็ รถไฟฟ้าใต้ดินที่เดินอะจะอยู่ริม ลูกเพนกวินอะน้ำไม่อร่อยมากแต่ต้องเอารถไอ้นี่นะ พีท
พีทเหรอ
ใช่เข้าไปแล้วบอกว่าเอารถพีท
พูดแล้วหิวน้ำเลยเนี่ย พูดซะหิวน้ำเลยอันนี้หิวจริง
ทุก คนครับอันนี้คือกลุ่มปิดของพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากคุณแสงตะวันครับ
อะไรอ่ะ
ทุกคนครับพรุ่งนี้คือกลุ่มปิดนะครับท่านใดที่ไม่ได้มานะครับอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในไทยหรืออยู่จังหวัดอื่นๆนะครับ
อันนี้เอาไปข้าวไป
ซื้อกลุ่มปิด ใต้นี้เลยครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยถือไปเลยถือไปเลยที่นั่น
แล้วสรุป วันที่5นางเอกเอาไงซันจะได้วางลิเก ที่ซันมีงานลิเกที่ช่วยวัดอะ นางเอกจะไปหาไปดูแลสุขภาพที่ไปหาหมอหรือว่าจะไปหาหมอก่อนหรือว่าจะมา
คือยังไง ไม่เอาอย่างเงี้ยวันที่5น่ะคือยังไงซันก็ต้องทำลิเกอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ซันทำกลุ่มปิดด้วยนะ แต่ไม่เอาแค่นางเอกอะเอาคนอื่นมาลองด้วยมาร่วมเล่นลิเกด้วย
ก็ได้ ได้ ก็คือเป็น EP 3ใช่ไหม
จริงๆแล้วมันเป็นงานที่เราช่วยวัดด้วยแล้ววัดเขาก็มีงบเท่านี้เขาก็ช่วยแต่
ก็ใช่ไงแต่เราก็ทำเป็น EP 3ไปเลยไหมล่ะ
ได้ ดิครับ
เออ แล้วก็เอาน้องเพลงไปด้วยเอาน้องเพลงไปลองร้องลิเก
ใช่ ใช่เจอน้องเพลงอยู่
เอาน้องเพลงไปลองร้องลิเกแล้วก็เอาใครไปอีกเอาน้องแนนไปเล่นกับเบนซ์ไหมล่ะ
นางเอกลองจัดมาเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวให้พ่อเขียนบทลิเกครับ
ได้อยู่นะ
แล้ววันที่ 4เรามีงานไหมเราต้องซ้อมกันก่อนสักวันไหม
ก็ วันที่4ว่าง
วันที่4เรามาซ้อมกันก่อน แล้วก็ช่วงซ้อมเรามาไลฟ์สดแบบกินน้ำพริกทำกับข้าวกินกันที่บ้านเราไหม
เออได้
ไม่ แล้วสรุปนางเอกจะไปหาหมอไหม
ได้ นี่พูดขนาดนี้ยังจะไปหาหมออีกเหรอ
โอเค
ก็ คงยังไม่ได้ไปอะดิ
กราบขอบพระคุณครับ
กราบงาม
ครับ
ๆไหว้แม่เถอะลูก
ไหว้ ใช่ครับ
หิวน้ำเลยเนี่ยพูดเมื่อกี้เนี่ย
ร้านตรงที่ไปแบบ ไปตรงที่ลานจอดรถอร่อยแต่ซื้ออะไรให้เสร็จก่อนแล้วตอนกลับเราค่อยซื้อก็ได้ครับ
จะทำเล็บด้วยวันเนี้ย เล็บเนี่ยเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ซันเพิ่งตัดเล็บเมื่อวาน
หรอ ตัดบ้างอะไรบ้าง
ไม่
แหมพระเอกหนุ่มรูปหล่อ
ลืมว่าเล็บแบบเล็บ
พระเอกหนุ่มรูปหล่อเวลาแฟนคลับจับมือ
เหมือนไปเล่นขี้โคลนมาทุกคน ไม่ เล็บคือเมื่อวานน่าเกลียดมากต้องรีบตัดเล็บ ทุกคน ทุกคนไม่ได้เป็นอากาศเห็นทุกคนก็พิมพ์ก็คุยเรื่องงานไปเลยไงทุกคน
ทุกคนจะได้รู้ ทุกคนจะได้รู้ไงว่าเราวางแผนงานอะไรยังไงกัน
ใช่แต่ครั้งเนี้ยเราวางคือ นางเอกต้องใช้ด้วยวางแผนงานแต่เขาจะบอกว่าครั้งที่แล้ว <clears throat> ครั้งก่อนที่คุณกอมรับเชิญอะเราไม่ได้วางแผนเลยผมได้เป็นคนคิดก่อนงาน1 วันแต่เรื่องมุกเรื่องอะไรพวกเนี้ย ทุกคนไหลแต่วันที่จะถึงลิเกเนี่ย EP 3เนี่ยพ่อต้องสอนลิเกให้กับเช่นน้องเพลงมาน้องเพลงหรือว่าใครมาต้องบอกแต่เรื่องคำพูดอะบอกไม่ได้เหมือนลิเกอันนางเอกจริงไหมพ่อไม่ได้บอกเลยให้พูดแบบไหนถ้าเล่นลิเกบอกแค่ว่าต้องร้องอะไรแบบไหนอยู่ที่
ใช่
feel
ใช่ใช่
ใช่นั่นแหละเหมือนลิเกก็เหมือนกันครับอยู่ที่
ใช่
feel แต่แค่รู้ว่าตัวเองชื่ออะไรในเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้
บางทีก็จำชื่อตัวเองไม่ได้
ใช่
แต่ละวันคือชื่อไม่เหมือนกัน
แต่ละเรื่องด้วยไงแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน
แล้ว รอบเมื่อกี้นะแล้วรอบเมื่อกี้นะคือแบบนางเอกสามคนเนี่ยวุ่นวายมากสามสี่คนน่ะจำชื่อผัวในเรื่องไม่ได้
<laughs>
อ่า จำชื่อผัวในเรื่องไม่ได้แล้วมีกระซิบบอกกันว่าเออชื่ออะไรวะ
สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต
แล้วก็เปลี่ยนชื่อกันแบบมันมีเปลี่ยนชื่อด้วยไง
การทางสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้
ใช่
ขอให้ทุกท่านโชคดี
อยากทำเล็บอ่ะ
นางเอกนี่นางเอก
ฮะ
SP แฟน SP แฟนหน้าเวที บอกว่าเห็นน้องซันแบบถือกล้องไลฟ์แบบซื้อนี่มาฝาก ให้รางวัลด้วยนะให้รางวัลด้วยแล้วเขามีแบบสาวแบบ
สงสารอ่ะ
สาวเหมือนแฝดๆหน่อยอะคู่กันเขาบอกว่าเขาตะโกนมาบนเวทีเหมือนที่ซันพิมพ์ไปในกลุ่มอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
จริงๆใช่ตกใจมาก
รอ เขาบอก เนี่ยซันบอกว่าแม่ชอบทุเรียนใช่ไหม
ครับ อุ๊ยวันนี้ที่งานก็เห็นแต่ลงไปซื้อไม่ได้
เออ
พี่
มีคนแซวด้วย
คนเมื่อกี้เขาจำได้เปล่าพี่ผู้ชายเมื่อกี้อะเขามองในกล้องด้วย
จำได้ <laughs> ก็แซวนะ กำลังเดินหาน้ำเนี่ยอยากกินน้ำมาก ซื้อน้ำก่อนเถอะนะ
ซื้อไปแล้วครับกลุ่มปิดขอบคุณมากนะครับ <coughs> นางเอกฝุ่นเยอะไหมอะฝุ่นที่นั่นอะ
มันก็ไม่เยอะเท่าหน้าเวทีอ่ะเลยก็เลยชินไหม หน้าเวทีเรามันเยอะกว่า
<coughs> อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า
ไม่แบบใส่แมสไว้ก็ดีนะซันว่า
ธรรมดา มันตอนแรกใส่อยู่นะ
เราต้องทำงานอะ
ตอนแรกใส่อยู่ตอนนี้คือถอดหายใจไม่ออก เราเดินด้วยเราเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวกินน้ำก่อน
<coughs>
แสบตา
ไม่คือบอกว่า เหมือนซันวันนี้ร้องใช่ป่ะตื่นเช้ามาเมื่อเช้าอะคอแห้งมากเลยก็คิดว่าจะเป็นแบบภูมิแพ้ละกินยากัน
แล้วกินยายัง
กินไปแล้วเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะกินยาพารากับแพ้อากาศ
อ่าฮะ
เอ็นดูคนหิวน้ำนะ
หิวน้ำจริง
นายต้องระวังนะเพราะว่า นี่พูดจริงๆซัน เป็นผู้ชายเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมากมายอ่ะแต่เนี่ย เริ่มเหมือนคือจะขึ้นจมูกอะต้องกินยากันเหมือนวันนี้ไปน่ะมันเราจะไม่จามนะแต่ถ้าสมมติขึ้นรถมาแล้วจามอ่ะแสดงว่าเราได้ไอแบบไอของฝุ่นละ
อืม อืม
ต้องกินยากันเลยเพราะตอนนี้ออกจากบ้านอ่ะมันเหมือนฝุ่นแบบ
แต่วันเนี้ย
ละออง
แต่วันเนี้ยไปนั่งกินอะไรกับคุณเตอร์ใช่ไหมแล้วแบบ หิวข้าวไปตอนที่นั่งไลฟ์สดกับนายห้างนะท้องร้องเลยอายในห้างเลยนะท้องมันร้องอะมันหิวข้าว แล้วทีเนี้ยแล้วเราก็ไปกินข้าวกับคุณเตอร์พอคุณเตอร์นั่งกินข้าวเสร็จใช่ไหมแล้วแบบ
ขอบคุณค่ะ
แกเลยเอาทิชชู่อะเช็ดจมูก
สวัสดีค่ะ
เลือด
ร่วมแบ่งปันแรงใจ
เลือดอะเลือดออกเลยอะ
ไม่เพราะว่าคุณเตอร์แกเป็นภูมิแพ้ไหมหรอ
พูดแดงแดง
เฮ้ยอันตรายนะ
มันไม่มีหรอคุณเตอร์คุณเตอร์มันไม่มีหรอ
<coughs> อันตรายนะ ถ้าแบบมีเลือดอะไรเงี้ยไปหาหมอนะผมบอกเลยว่าอย่าดื้อนะไปหาหมอเชื่อดิ
คุณเตอร์แกเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว บ้านแถวนั้น อืม ทำเล็บดีกว่าคุณเตอร์ ร้านนี้มา
ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ ออกจากบ้าน
ทำเล็บค่ะ
บางทีเราไม่รู้ว่าฝุ่นอันนั้นคืออะไรบ้างแต่คือมัน คือทุกคนที่เข้ามา take care เขาดูอยู่นะครับทุกคน take care นะทุกคน take care ทุกคนเลยดูแลสุขภาพจริงๆทุกคนสำคัญมากเรามีหน้าที่การงานเราต้องดูแลครอบครัวหรืออะไรบางทีมีคนแก่คนเฒ่าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
ตอน นั่งตรงไหนคะ โอเค
แล้วเราไม่สบายไปมันก็จะแบบอะไรอยู่สงสารคนแก่ที่บ้านด้วย
อืม
นางเอก
คุณเตอร์ทำไหม
จะทำเล็บแล้ว
คุยได้
ถ้าคุณเตอร์ทำด้วยนี่กลับบ้านประมาณตี 3นะดูทรงอ่ะ
ไปไหน
แบบนี้ต้องล้าง
มี
จมูกใช่ครับต้องล้างจมูก
อย่างเลย
น้องวินเนอร์น้ำตาไหลจริงเหรอครับ
ถือไปนั่งบ่ ถือไปนั่ง
วันไหนครับ เห็นไหม บางทีเราทำงานทุกวันทุกวันนะพักผ่อนน้อย ฝุ่นหน้าเวที เราป่วยไปคนหนึ่งก็น่ะเสียดายงานแล้ว
ทุกคนป่วยได้แต่แพรวพราวห้ามป่วย
น้ำเกลือล้างจมูกดี มันห้ามกันไม่ได้นางเอกคนมันจะป่วยอ่ะแล้วนางเอกชอบอึดอ่ะชอบทำแบบตัวเองเป็นแบบ เป็นอวกาศที่แบบแข็งแกร่งมากๆอ่ะแต่สุดท้ายแล้วพอเป็นก็เป็นหนักอ่ะมันไม่คุ้มก็
ไม่ค่ะเอามือเลย แล้ววันนั้นซันจำได้ไหม
ผมจะบอกนางเอกตลอดเลยว่า กินยาบ้างนะนางเอกรู้ว่าไม่ชอบกินยาแต่กินบ้างกินบ้างไม่ได้กินแต่ดีท็อก พอกินอะไรเยอะกินดีท็อกเน้นถ่ายอย่างเงี้ยกินยาที่มันแบบบำรุงวิตามินบ้าง
วันนั้นแพรบอกว่าปวดหัวใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเรามีเด็กที่บ้านด้วยแล้วก็มีคนแก่
โอ้ บ่นทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงอันนี้เป็นห่วงจริงแบบเรามีน้องด้วยมีแบบ คนเฒ่าคนแก่ด้วยป้าอีก
วันนั้นอ่ะแพรบอกว่าแพรปวดหัวใช่ไหมแล้วแบบว่า ซันบอกว่ากินยาดีนะแบบบอกว่าไม่กิน เอ้ามันก็งงว่าแล้วทำไมไม่กิน
อ่า
ก็ไม่รู้อะเป็นคนที่ไม่ชอบกินยาไม่รู้เป็นไรคือเดี๋ยวมันหายเองเนี้ยถ้าไม่จำเป็นจะไม่กินยาเพราะว่ามัน
ใช่วันนั้นงงมาก
ไม่รู้อะไม่อยากให้แบบตับไตไส้พุงมันเสื่อมเร็ว หรือเปล่าคิดไปเองไหมหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่เราไม่ได้กินทุกวันเราไม่ได้กินทุกวัน เรานานๆกินเป็นแล้วกินแล้วเขาจะมีหมอไว้ทำไมเขาจะมียาไว้ทำไมอะนี่คุณกะว่าคุณจะ โอ๊ยฉันเสกยาวิเศษให้กับตัวเอง บางทีมันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันสะสมแล้วมันเป็นหนักเลยนะบางอย่างถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวปวดหัวหนักเขามียาไว้เพื่อให้เรากินรักษาเราไม่งั้นเขาจะมีหมอไว้ทำไม
อืมบ่น
ร้องเพลงต้องมีดนตรีเลย
บ่น บ่นบ่นบ่น
ถูกปะ
อืมถูกค่ะ
อันนี้เป็นห่วงเพราะว่ามีน้องอยู่ที่บ้านด้วยไง
นี่ก็เหมือนกัน เขาหมอบอกว่าห้ามกินข้าวเซเว่นยังกินเลยเนี่ย ห้ามไม่ฟัง
ก็มันเลี่ยงไม่ได้บางทีก็ต้องกินบ้างไปเรื่องเยอะคนอื่นก็ แต่กินเป็นไข่ต้มวันนี้หิวมากเลยแต่กลัวแบบไม่อยากกินกลัวไม่ย่อยเลยซื้อถั่วเอลมอนด์กินแทนครับ เพราะต้องกินยา กินยาเลยดีกว่า
อืม สีไหนดี
เพลงน้องแพรนะแม่ ดังเลยอะ เพลงคลื่น ดังเลยนะเพลงน้องแพร
เลือกช่วยหน่อยเอาสีไหน
โอ้ยไม่เคยเลือกเลยเนี่ย
เอาจริงเลือกช่วยหน่อยเลย
แต่ซัน ถ้าซันชอบจะชอบเปล่าไหนขอดูหน่อย
เอาสีไหน
กับแม่ไม่เคยเลือกนะ อันนี้เหรอครับหมายถึงอันนี้เหรอ
อืม
จะ ต้องใส่เสื้อผ้าเยอะด้วยใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเลย ถ้านึกถึงการแสดงเลย
อืม
อ๋ออ๋อตรุษจีนด้วยใช่ไหม
เออเออตรุษจีนต้องเอาแดงดินะ
ใส่ชุดต้องเป็นกากากเพชรหน่อยเพราะนางเอกชอบใส่เพชรเพชรไหมหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
หรือไม่ อันนี้ฝั่งนี้อันนี้อันนี้นี่
ใช่ปะ
อันนี้อันนี้อันนี้อีกอันหนึ่งอันนู้นอันที่วางไปเมื่อกี้
อ่ะ อันไหนอ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้
ใจเย็นนะ แต่ อันนี้ หนึ่ง ไปทางนี้หนึ่งสองสาม สี่ สี่ห้า อ่ะอันนี้ก็ดี
นี่เหรอ
สามอันนี้ได้หมดเลยสามอันนี้ที่อยู่แถวเดียวกันนะได้หมด
โอเคได้ ตัวนี้
เพราะว่าแต่ถ้าไม่ได้แต่งตัวแบบขึ้นขึ้นอ่ะก็ต้องเป็นอีกแผงหนึ่งอ่ะแดงแบบไม่ต้องมีกากเพชรมันก็จะ
เดี๋ยวนะ
dark ๆหน่อย
เอาตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ตัวนี้โอเค เยี่ยม
เยี่ยมใครไม่มีใครป่วยเยี่ยมเลย
พี่จะเอาแดงเลือดเหรอ
ไม่แต่ถ้าแต่งตัวแบบวินเทจปกติด้วยอะต้องแดงแบบแดงแดงแดงแจ๊ดเลย
แดงธรรมดาเหรอ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เราต้องมั่นใจ
หรอ
เลือกแล้วมั่นใจเลย
มันได้หมดนะ
มันได้หมดเลยเพราะมันแดงอ่ะเดี๋ยวคุณก็เปลี่ยน
อืม ก็ใช่ไงแต่ถ้าเอาแบบ
ไม่ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเลยถ้าเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งอะเป็นน้ำตาลเลย
คิดว่าอะไรนี่สวยไหม มันทำให้เล็บดำไหม มันทำให้เล็บดำไหมหรือไม่ ก็ไม่ดำ ตัวนี้เหรอ นี่เหรอ ใช่เหรอ
เชื่อดิอันเมื่อกี้แหละต้องใส่ชุดเพชรด้วย
ก็เมื่อกี้แหละ
เพราะว่าคุณต้องใส่ชุดโชว์ด้วยเดี๋ยวเปลี่ยน
แดงกากเพชรเลยมีเพชรนิดนึง สรุปจะทำไหม
นี่ค่ะ
อืมขัดเท้าล่าสุด
ใคร
คูเตอร์จะขัดเท้าคูเตอร์ เตอร์จะขัดเท้าล่าสุด
ขัดเท้าแล้วเพลินไหม
ไม่ดู ไม่ค่อยได้ขัดอ่ะ
ขัดอะไรก็ได้แต่อย่าขัดขวางก็พอแล้ว เอาไปหนึ่งดอกก่อนนอน
อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่าน
เดี๋ยวเขาก็มาด่าอีก
กินข้าวยังอ่ะ หรือว่าไม่กินแล้วมันดึกละ
ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วตอนนี้ถ้าหลังประมาณแบบ2 ทุ่มไม่กินอะไรแล้ว แต่ก็จะกินข้าวสองมื้อตอนแรกไม่กินข้าวมื้อเดียวแต่จะกินข้าวสองมื้อเพราะว่าเวลาเล่นเสร็จแล้วมันหิวช่วงนี้ไม่กินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวจะ มีโปรเจกต์ต้องทำอะไรเดี๋ยวต้องไปออกกำลังกายเหมือนเมื่อก่อนก็เลยแบบ ช่วงนี้ก็แบบ เมมๆหน่อย
อืม แล้วพรุ่งนี้บินกี่โมง
อันนี้อร่อยมากยำปลาดุกฟูอร่อยมากฮะ
ที่ไหน บินกี่โมงพรุ่งนี้อะ
บิน เช้าเลยบิน
เหรอ
8-9 โมงใช่ตื่น6 โมงครับแล้วก็ออกเลย ตื่นตี 5กว่าๆ เพราะว่าเขากลัวรถติดที่ภูเก็ตต้องออกไม่เกิน6 โมงครึ่ง
สนามบินไกลไหมอะจากที่พักอ่ะ
40 กว่า นาทีได้ครับ
อ๋อ
พอสั้นอยู่แถวงานเลย
อ๋อ สูทอะเปลี่ยนทันไหม ชุดแพรมันไม่ได้แดงสดนะมันเป็นแดง แดงไม่สดเท่าไหร่อ่ะ เปลี่ยนทันไหม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันก็ได้อยู่อ่ะมันก็แดงเหมือนกันอ่ะ
โอ้บอกช้าไม่รู้ว่า
มันหาไม่มีไงแดงสดอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลองโทรถามแม่ลองโทรถามแอดมินอะ ว่า แดงแบบไหนอะ
ไม่สดนะที่ซันเลือกวันนั้นมันเป็นแดงสดอะไรนะ
แดงไม่สด แดงไม่สดแม่พรุ่งนี้ แดงไม่สดน่าจะเปลี่ยนทันครับเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
สั่งรองเท้าหนังอีกแล้วนะ ไม่คู่ที่มาไม่ยังไม่ถูกใจอ่ะไปให้พี่เขาไปเอาที่พารากอน
สั่งอีกแล้ว
วันนี้ใส่รองเท้าคู่ใหม่แล้วนะคู่ที่สั่งมา
เออ นี่อย่าลืมบอกอย่าลืมบอกไอ้นี่นะ
ทุกคนครับ
อย่าลืมเตือนนะอย่าลืมเตือน
พูดรองเท้าผมเป็นคนชอบรองเท้ามากไงทุกคนต้องขออนุญาตครับชอบรองเท้าชอบเสื้อบอลมาก
เสื้อเหรอ
ใช่ใช่แม่ สูตรพรุ่งนี้อะ ไม่ ต้องแดงไม่ต้องแดงแป๊ด แดงเลือดหมูหรือว่าแดงแบบที่เคยใส่
อ่าเดที่ใน story อ่ะที่แพรลง story เห็นปะ
เพิ่งลงเวทีมา
แพรลง story ไปอ่ะ ที่แพรลองชุดอ่ะ
มีโทรศัพท์อีกเครื่องไหมหรือว่าทำเล็บอยู่
มีแต่วางไว้ไหนวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ มี เดี๋ยวให้ดู นี่ไง
ทำไมสั้นมากเลยอ่ะอันนี้อ๋อแต่ แม่ แดงเนี้ยกด stop เลย สั้นขนาดนี้หรอ
อะไร
สั้นมากนะสั้นขนาดนี้หรอ
อะไรสั้น มันไม่สั้นแค่ว่าเวลาเราใส่ขึ้นเวทีอ่ะมันเป็นกางเกงข้างในอยู่แล้ว
อ๋อ
แดงมือ
อ๋อแม่แดงอะแดงปกติแม่แดงปกติครับไม่ได้แดง
เออแดงปกติ
ไม่ได้แดงแป๊ดแม่
ไม่ได้แดงไป
อันนั้นมันแดงแป๊ด ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันก็แดงเหมือนกันอยู่แต่ว่าแค่ว่ามันเป็นคนละแดงเฉย
เปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไรนะแม่ ตกใจมากแต่มันมีกางเกงซับใช่ไหมเมื่อกี้
มีดิ
อ๋อตกใจ ไม่ได้อะไรตกใจเลยแบบมันสั้นมากเลย
จบจบเลย เออ
ทุกคนไม่ได้สั้นนะครับ มีกางเกง ข้างในเกงแบบเกงเนื้อ
อ่าแดงแดง โอ้โห2,900เนี่ยไม่หลับไม่นอนกันเหรอคะมันจะ6 ทุ่มแล้วเนาะ แต่ว่าคนที่จะเอฟปลาร้าทอดน่ะเยอะมากเลยนะในด้อมอ่ะ
ใช่
เอานะแค่ในด้อมนะ
เมื่อกี้ตอนซันบ่นเรื่องดราม่าหน่อยๆเขาก็บ่นบอกน้องซันเริ่มแบบพูดแค่นี้แล้วก็พอแล้วนะลูกเนี่ยแม่อยากกินปลาร้าทอดเลยโอเคครับแม่
ไม่ต้องไปพูดแล้ว
ขนมปลาร้าทอด
เรื่องนั่นน่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่อาบน้ำก่อนได้ไหมแบตจะหมดแล้วอ่ะ
ได้
โอเค เดี๋ยวส่งรูปไปให้ดูได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวซันส่งรูปไปดูครับ
โอเค
แม่ที่ชาร์จอยู่ไหน โอเค โอเคนางเอก
รีบนอนรีบรีบนอนนะ
รีบกลับบ้านพักผ่อนนะ
รีบนอนนะ ให้แม่นอนนะไม่ใช่ว่านั่งชวนแม่คุยนะคะพรุ่งนี้บินเช้า
อ๋อวันนี้ผมนอนกับสาวครับ ผมนอนกับคนที่ผมรักมาก
ให้สาวนอนนะคะไม่ใช่ชวนสาวคุยนะคะ
ผมพาเขาพลัดพรากจากแฟนเขามาครับ วันนี้ผม ต้องดูแลครับ ก็ต้องเมาส์มอยสามีเขาครับ
เออ
วันนี้ผมต้องเมาส์มอยสามีเขาเมื่อสักพักผมล้างหน้าอยู่ได้ยินเขาทะเลาะกันด้วยครับ
อ๋อเหรอ
เขาเถียงกันครับ
ไม่ใช่เราได้เหรอ
เพราะว่าเขาหึงผมครับ
อืมวัยรุ่นวัยรุ่นธรรมดาชีวิตวัยรุ่น
<laughs> หยอกหยอกหยอก โอเคพักผ่อนครับนางเอกรีบกลับนะครับ ให้คุณเต้ยขับรถนะครับนางเอกขับเร็วมากครับนางเอกนั่งเนาะ
โอเคเดี๋ยวทำ โอเคเดี๋ยวทำเรื่องเสร็จก็กลับแล้วจ้า
โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะคะ
ปลาร้าทอดเร็วๆนี้นะครับทุกคนครับของ SP นะครับ
ไม่ถามแม่ก่อนต้องถามแม่ก่อนแม่พร้อมขายวันไหน
แม่พร้อมขายวันไหนได้เลยไหม หลัง29ได้เลย หลัง29ได้เลยครับ
อ๋อหลัง 29
ไม่ต้องรออะไรแล้วแม่ หลัง29ได้เลยครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ๋อหมายถึงว่าหลัง 29 แม่จะมีเวลา
หลัง พรุ่งนี้ได้เลย ไม่ใช่หลังพรุ่งนี้ไง
เราต้อง pre-order
หลัง29 ไปครับเราจะ รับออเดอร์ครับ
เอา อย่างเงี้ยหลัง29เรา pre-order ไว้ก่อนเนาะไม่เกินน่าจะไม่เกิน3 วันหลังจากที่เรารับออเดอร์เพราะว่าตอนนี้น้องก้อยกำลังทำสติกเกอร์ติด ชื่อแบรนด์อะ
ใช่เอาพร้อมๆมาดีกว่า
เดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าแบบถ้าปลาร้าทอดเนี่ยเป็นสูตรของใครคะของคุณยายหรือของคุณแม่
แม่สูตร ปลาร้าทอดเป็นสูตรของที่บ้านเรา เป็นสูตรของแม่ครับ
ถ้าไม่ใช่ถ้าเราจะบอกว่าปลาร้าทอด SP สูตรคุณยายอะไรเงี้ยได้ป่ะ
สูตรคุณแม่ ดีกว่าครับเพราะแม่ทำ
เอาสูตรคุณแม่เนาะ
เพราะว่ายายทำน้ำพริกผัดหมูกินน้ำพริกยัง
โอเค อ๋อ
กินน้ำพริกยัง
อร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวเรามีขายน้ำพริกด้วยนะคะ
ไม่เอาปลา
น้ำพริกด้วย
ร้าทอดก่อน
รู้
แม่บอกว่าน้ำพริกมันเขาจะมีปัญหาต้องรับออเดอร์แล้วส่งเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อแม่แล้วปลาร้าทอดมันเก็บได้กี่วันอะ
แม่ปลาร้าทอดเก็บไว้ได้กี่วัน
ตอนนี้ลอง3-4 วันถ้าแช่เย็นมันได้หมด
3-4 วันต้องแช่เย็นครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้า สามถ้าแช่เย็นมันจะได้กี่วันคะ
ถ้าแช่เย็นจะได้
ถ้าแช่เย็น
กี่วันแม่ ไม่แน่ใจเพราะส่วนมากทำแล้วกินเลยแต่มันก็อยู่ได้อยู่แล้วถ้าแช่เย็นอ่ะ
แต่ แต่มันเป็นปลาร้าคือมันก็อยู่ได้ตลอดนะสำหรับแพรวนะมันเป็นอาทิตย์ก็อยู่ได้นะ ถ้าสมมตินะ
อ่าน่าจะใช่ครับ
เอาอย่างเงี้ยอันที่แม่ทำมาให้เนี่ยเดี๋ยวแพรวลองเดี๋ยวพอแพรวลองเก็บดูว่ามันจะได้นานเท่าไหร่
อ่ะลองก่อนดีกว่าดีกว่าพลาด
อ่า
ให้ผิดพลาดที่เราก่อนที่เราจะออกไป
โอเคโอเคเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเราจะมาเคาะราคากันอีกทีนะคะก็ไม่อยากขายแพงอ่ะก็แบบ เอาแบบต้นทุนแล้วก็บวกกำไรเล็กๆน้อยๆพอได้ให้ค่าแอดมินอะไรเงี้ยอืม
ได้ ครับ ครับ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันครับนางเอกครับ พรุ่งนี้นะครับท่านใดที่จะไปหน้างานนะครับ ไปชมกันที่หน้างานใส่เสื้อแดงไปนะครับชุดแดงไปตรุษจีนนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้มากลุ่มปิดด้านล่างนี้สามารถ กดลิงก์ได้เลยนะครับผมกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับใต้ล่างนี้แล้วกันนะครับ
ไม่ใส่แดงแล้วใส่เสื้อด้อมไปได้ไหมล่ะ
เสื้อด้อมใครมีเสื้อด้อมแล้ว SP ใส่ไปนะครับเปลี่ยนนะครับ แฟนคลับทั้งหลายนะครับใส่ SP ไปนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ ติดต่อท่านนางเอกครับไปซื้อหน้างานนะครับแต่ใส่เสื้อแดงไปก่อนก็ได้อ่ะ SP ใส่เสื้อ SP ไป เฟี้ยวเปรี้ยวมาก โอเคครับ ขอบคุณเวลาน้ำใจด้วยทุกการ support นะทุกคนนะขอบคุณมากๆไว้เลยล่วงหน้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อย่าลืมนะครับกลุ่มปิดอยู่ด้านล่างนะครับ ใครไม่ได้ไปนะครับ สามารถนี่ได้เลยครับโอ้ชีวิตผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยนะ
ก็ดีแล้วไง
โอเคครับ โอเคนะพักผ่อนครับ เดี๋ยว
โอเค
ว่ากันพรุ่งนี้เจอกันครับ
กดไม่ได้นะกดไม่ได้นะ
ได้
โอเค
ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะ